สวัสดีค่ะจะอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปิด ระบบไฟของรถยนต์ทั้งหมดนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมกันค่ะว่าแต่ละคันนะคะ สวยงามแค่ไหนนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาทดลองขับได้นะคะ ที่เต็นท์ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะปรึกษาเรื่องหลักฐานเอกสารในการซื้อยินดีมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีรถนะคะ ทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 ทั้งแต่ง VIP และแบบเดิมๆ มาให้คุณลูกค้าได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมีรถตู้สวยสภาพดีปี 2014 เกียร์ออโต้ นะคะคันนี้นะคะเครื่อง 3,000 เป็นป้ายฟ้าแท้เลยค่ะ แต่ง VIP ใหม่นะคะแต่ง VIP ใหม่เลยค่ะเดี๋ยวเราพาชมนะคะว่าคันนี้สวยน่าใช้แค่ไหนนะคะ ราคาก็ไม่แรงค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราพาชมกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราแจ้งราคาค่ะว่าคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ นี่เลยค่ะห้องเครื่องด้านหน้า รถเดิมๆรอยมาร์ครอยแต้มสีนะคะอยู่ชัดเจนครบทุกจุดค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆ น็อตไม่มีขยับนะคะ สเกิร์ตนะคะใส่สเกิร์ตให้รอบคันค่ะ คันนี้ก็เป็นป้ายฟ้าแท้นะคะ ครอบกระจกนะคะโครเมียม มือจับนะคะโครเมียมค่ะมีที่กันน้ำฝนนะคะ ใส่แม็กให้เรียบร้อยค่ะ ผ้าม่านชายครุยอย่างหนา นี่นะคะ ห้องเครื่องค่ะ เครื่องยนต์ดีมากนะคะฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะเครื่องดี เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโทนสีโอวัลตินนะคะเป็นโอวัลตินอ่อนนะคะสีอ่อนตัดกับสีเข้มค่ะ ภายในดู เรียบหรูนะคะ มีที่เท้าแขนนะคะมีกล่องกลางเท้าแขนแบบมีไฟค่ะ นี่นะคะแบบมีไฟค่ะมีที่เก็บของนี่นะคะ เก็บของได้ทั้งสองด้านเลยค่ะวางแก้วน้ำนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายด้านหน้า นี่ค่ะเกียร์ออโต้ ลงเป็นเครื่องเล่น รองรับระบบ Android ขนาด 7 นิ้วค่ะมีปีนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ ปุ่มปรับระดับไฟนะคะควบคุมอุณหภูมิแอร์ทีวีจอสไลด์อยู่ตรงด้านนี้แล้วก็มีหิ้งเก็บของเล็กๆอยู่ด้านบนค่ะ ออปชั่นนะคะ ใส่เป็นบันไดมีไฟค่ะ ประตูดูดแล้วนะคะ ปูพื้นใหม่ ลายไม้นะคะ ก็จะเข้ากับภายในค่ะโทนภายในค่ะ ตู้คอนโซลนะคะอะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านใน มีที่วางแก้วนะคะ คอนโซลแข็งแรงค่ะ สามารถนั่งได้ ภายในก็จะหุ้มหนังรอบคันผ้าม่านนะคะ สีน้ำตาลนะคะ two-tone อย่างดีเลยค่ะ คันนี้เบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่ง เบาะไซส์ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เบาะสวยนะคะ 3 แถว 9 ที่นั่งค่ะ นี่ค่ะ นั่งสบายเบาะนิ่มมากนะคะ อันนี้เบาะนิ่มมากค่ะ หลังคาแต่งใหม่ทั้งคัน นี่นะคะ VIP ค่ะ ระบบไฟก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนได้ถึง 7 สีเลยค่ะ เราจะมีรีโมทให้ควบคุมนะคะ ปรับอ่อนโทนอ่อนโทนเข้ม อันนี้เป็นลายปลาคราฟค่ะ มีทั้งหมด 3 หลุมนะคะ นี่ค่ะ ระบบไฟสวยงามค่ะ ทีวีนะคะ จอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วนะคะลำโพงกลางลำโพงแหลมค่ะ ใส่สเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีดาบท้ายนะคะ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้แล้วค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะนี่ค่ะ สเกิร์ตรอบคัน ดาบท้ายกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้วนะคะ ตีครอบลำโพงซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะคะ แอร์ไมโครบัสใหม่ค่ะ ซาวหลัง มีระบบไฟจากด้านหลังนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่ออปชั่นครบมากๆ พร้อมใช้ราคาอยู่ที่ 789,000 ค่ะ ใช้เงินดาวน์นิดหน่อยนะคะ คุณลูกค้าได้ VIP พร้อมใช้นะคะ ใช้เงินดาวน์นิดหน่อยค่ะ คุณลูกค้าสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ยอดผ่อนชำระหรือว่าเงินดาวน์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ แม็กก็สวยค่ะ นี่นะคะซุ้มล้อไม่มีรอยค่ะ เราจัดให้ออปชั่นครบๆนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ เราตรวจเช็คนะคะ สภาพเครื่องยนต์ให้ทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะ การใช้งานอยู่ประมาณ 190,000 ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เราเช็คทุกระบบนะคะ ระบบเครื่องยนต์นะคะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ ตามเบอร์โทรที่ลงไว้นะคะ หรือว่าจะคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติก็ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้ค่ะ